กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับเสาร์ของวันที่ 11 วันจันทร์ มื้อนะครับ 12 ยังเป็นวันหยุดกันอยู่นะครับเป็นวันแม่แห่งชาติ นะครับของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวง นะครับ แม่หลวงของเราแม่หลวงร9นะครับ ของคุณแม่ แม่หลวงของเฮานะครับสมเด็จ พระสิริกิติ์พระราชินีนาถนะครับหรือว่า แม่หลวงพันปีเฮานะครับ เวียนมาจบมาถึงอีกมือหนึ่งก็คือวันจันทร์ ขออภัยครับวันอังคารที่12มือนี้วันจันทร์ นะครับที่ 11 นะครับ สำหรับ หน้าที่ของแอดวิไลกับวันที่ 12 นะครับ ก็คือ จะมีการ ไปร่วม ทำบุญตักบาตรนะครับที่ว่าการอำเภอวัดบุรพาภิรมย์ แล้วก็จะไปถวายพระพรนะครับ มื้อนี้นะครับ แอดวิไลก็ได้นัดหมาย ลูกบ้านไว้นะครับตอนนี้ทำคลิปแล้วเดี๋ยวเสร็จแอดวิไลจะไปทำงาน นะครับนัดลูกบ้านไว้ครับมื้อนี้ เพื่อจะมีการตัดหญ้านะครับเป็น ปรับปรุงภูมิทัศน์ในรอบหมู่บ้านนะครับเพื่อเกิดความสวยงามนะครับ ก็จะได้ไปนะครับทำคลิปฝากตอน FC แล้วนะครับจะได้ไปทำภารกิจก่อนในช่วงเช้า เดี๋ยวช่วงสายๆเฮาค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางตัวเลขนะครับของแม่เกสร ชุดนี้จะเป็นชุดล่างนะครับ2สูตรชนกัน ชนตัวไหน ออกตัวนั้นนะครับ ชนตัวไหนออกตัวนั้น จะเป็นสูตรล่างนะครับสูตรบนห่อได้ปล่อยไปแล้ว นะครับจะเป็นสูตรล่างชนตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ เข้ามาเบิ่งกัน มือนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับชุดบนปล่อยไปแล้ว คงเป็นช่วงบ่ายๆนะครับจะได้มาพบเจอกัน หลังจากลงคลิปนี้แล้วเอ็ดวิไลก็จะไป นะครับรวมตัดหญ้าจิตอาสากับไทบ้านนะครับเพราะว่านัดกันแล้วกับทีมงานอสมชลบ คณะกรรมการหมู่บ้านและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ร่วมกันตัดหญ้าเมื่อครับมื้อนี้วันที่11เฮาจัดก่อนนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้วันที่12แอดวิไลก็จะไปร่วม ทำบุญตักบาตรนะครับช่วงเช้าอยู่ที่วัดที่ว่าการอำเภอ วัดประจำอำเภอเอาง่ายๆครับ ก็คือวัดบูรพาภิรมย์นะครับ จะได้ไปร่วมทำบุญตักบาตร หลังจากตักบาตรแล้วก็จะไป ลงนามพิธีถวายพระพรต่อไปนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ช่วงแรกจะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือ ช่วงแรกจะเป็นพิธีจุดเทียนชัยนะครับมี2รอบนะครับ ก็ต้องไปทำตามหน้าที่นะครับ พรุ่งนี้ วัน ที่12วันแม่แห่งชาตินะครับ ครับมาเบิ่งกันนะครับสำหรับ สูตรล่าง ชนตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ เข้ามาเบิ่งสูตรแรกกันสูตรที่1นะครับ จะมี2สูตรนะครับ ชนตัวไหนออกตัวนั้นนะครับมาเบิ่งกัน สูตรที่1นะครับ สูตรที่1สูตร1นะครับ สูตร1ได้มาที่8 9 2นี่คือสูตรที่1สูตรที่2ครับ สูตร2คือ สูตรที่2นี่จะมีอยู่4ตัว นะครับ สูตรที่2จะมี4ตัวคือ1 3 5 4ตัวคือ2ตัวที่ชนกันก็คือ2นะครับตัวที่ชนกันคือ2ชนตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ แล้วนะครับแอดวิไลจะขออธิบายนะครับคืออธิบายแล้วนะครับมือว่านนี้อยู่ในสูตรบนมือว่านนี้ นะครับอธิบายอยู่ในสูตรบน ก็คือกันนะครับสูตรล่าง ก็คือตอนนี้นะครับ สูตร 1 กับสูตร 2 นี่ส้นกันแล้วที่ 2 จะเหลืออยู่แนวทางนะครับ จะเหลือ 8 9 1 3 5 ก็คือเอาไงครับ FC จับตัวเลขอารมณ์นะครับ ฝนจะมาช่วงเสาร์ว่า FC จะได้ตัดหญ้าบ่นี่ ลมว่อยๆมานะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับ จับใส่กันมาน้ำกันได้นะครับ ระหว่างแต่ละสูตรนะครับ ตัวเลขแนวทางแต่ละสูตร สูตรที่ 1 8 9 2 สูตรที่ 2 1 3 5 2 ครับเนี่ย ถ้าจับใส่กันนะครับ FC จะเป็น 9 2 8 2 1 2 1 3 5 2บ่แม่นว่าบ่มาน้ำกันนะครับ มาน้ำกันได้สามารถจับใส่กันได้นี่คือแอดวิไลอธิบายนะครับ อยู่ในนี่สูตร 1 กับสูตร 2 แต่ที่ชนกันนี่คือเป็นตัวเด่นไว้ เอาง่ายๆครับคือ 2สูตรนี้จะเด่นสุดก็คือ 2 เอา 2 เป็นตัวเด่นนะครับ 2 เป็นตัวเด่น แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ ที่มี เลขเด็ดๆนะครับ ก็คือสูตรแรกนะครับ จะมี 8 9 2นะ สูตรที่ 2 จะเหลือ อาจจะเหลือ 1 3 5 นะครับ เพราะว่า 2 มันชนกันแล้วนะครับกับสูตร 1 จะเหลือเลข 5 ตัวนะครับ ที่จะมาวิ่นใส่ 2 นี่ก็คือ 8 กับ 9 กับ 1 กับ 3 กับ 5 นะครับ นี่คือเพราะว่า 2 ยืนมาเป็นตัวเด่นแล้วนะครับ ลงให้วันที่นะครับมือนี้ วันที่ 11 นะครับเสาร์วันที่ 11 เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ คงเป็นคลิปสุดท้ายในช่วงเสาร์ ลงให้วันที่ 11 นะครับ เพราะว่าแอดวิไลได้นัดลูกบ้านไว้ นะครับ วันที่ 11 จะไปตัดหญ้ารอบหมู่บ้านนะครับ เพื่อปรับภูมิทัศน์นะครับ กับทีมงานอสม ชนกันที่ 2เด้อ FC ชนกันที่ 2 นะครับ เบิ่งให้ดี ชนกันที่ 2 นะครับ มักชอบนะครับ ฝากแชร์ไปนะครับ คลิปนี้จากลากันไปเดี๋ยวช่วงบ่ายพอกัน นะครับบายบายนะครับสายๆพอกัน เดี๋ยวแอดวิไลไป ร่วมตัดหญ้ากับหมู่บ้านก่อนนะครับกับไทยบ้านก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับ เจอกันช่วงสายๆสวัสดีครับ